เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว2คู่ตอนนี้เราได้คู่ชิงเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกในสัปดาห์นี้แล้วนะครับเพชรศิริอสนิทพันธ์นะครับหรือว่าจอมดีเดือดเมืองหริภุญชัยนั้นจะเจอกับโบวี่ชอชนาทิพย์ยอดนักสู้คนเหนือโลกนะครับลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าโบวี่เมื่อสักครู่นี้ชนะและล้างแค้นได้สำเร็จด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูฝีไม้ลายมือเขาอีกครั้งในมวยคู่ที่ 5 ของรายการนะครับช่วงนี้ครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็เป็นมวยคู่ที่ 3 ของรายการพิกัดน้ำหนัก 56 กิโลกรัมนะครับมุมน้ำเงินมาจากอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับมาจากภาคเหนือเลยนะครับค่ายศิษย์ครูพละชัยอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นเองวันนี้เขาพร้อมรบแล้วนะครับแล้วมาโชว์ฝีไม้ลายมือบนสังเวียนแห่งนี้นะครับไปเจอเขาเลยครับนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดลำปางแสนเมืองเหนือศิษย์ครูพละชัย นี่คือนักชกอายุ 17 ปีนะครับ เจ้าของสถิติการชก 62 ไฟต์ชนะ 40 เสมอ 2 แพ้ 20 นี่คือแสนเมืองเหนือศิษย์ครูพละชัยจากจังหวัดลำปาง วันนี้นะครับเขาจะดวลกับรุ่นพี่ครับนักชกมุมแดงคนนี้มาจากอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับค่ายกกลั่นบุตรอายุ 21 ปีเป็นมวยดุดันมวยหมัดหนักด้วยนะครับแล้วก็เป็นมวยเข่าด้วยนะผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับไปเจอเขาเลยครับนักชกมุมแดงจากจังหวัดกาญจนบุรีเพชรสามารถกกลั่นบุตร มาแล้วครับนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีพ่อแม่พี่น้องครับปรบมือให้กับเพชรสามารถกกลั่นบุตร เจ้าของสถิติการชก 71 ไฟต์ชนะ 55 เสมอ 5 และแพ้เพียงแค่ 11 ไฟต์เท่านั้นเองนะครับนี่คือยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับส่งหน้าที่กับผู้บรรยายเลยครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเพชรศิริอสนิทพันธ์กับโบวี่ชอชนาทิพย์นะครับ เรามาชมมวยมันประจำสัปดาห์กันก่อนครับเพชรสามารถกกลั่นบุตรครับจากกาญจนบุรี 56 กิโลกรัมครับกับแสนเมืองเหนือศิษย์ครูพละชัยครับจากลำปาง
ไปฟังประวัติของทางด้านมุมแดงก่อนครับเพชรสามารถกกลั่นบุตรครับชื่อเล่นชื่อต้นครับนายพัชรพงศ์ครับ จากอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับอายุ 21 ปีสถิติการชก 71 ครั้งชนะ 55 เสมอ 5 ครับเป็นลูกศิษย์ของพลตำรวจตรีกมลสันตินะครับ กมลสันติกันบุตรครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับแสงเมืองเหนือศิษย์ครูพระชัยครับชื่อจริงชื่อนายภัทรพงศ์หลวงชุมภูครับชื่อเล่นชื่อแก๊ปอายุ 17 ปีครับเป็นชาวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางสถิติการชก 62 ครั้งชนะ 40 เสมอ 2 ครับ นี่จะเป็นเด็กเหนือครับจากลำปางครับ
วันนี้เราได้ดู มวยจากลำพูนนะครับเพชรศิริมวยจากเชียงใหม่เบอร์อมก๋อยครับยอดดอย แล้วมาดูมวยจากลำปางครับแสนเมืองเหนือศิษย์ครูพระชัยครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ เข้าไป1แพ้1นะครับชนะ1แพ้1มวยจากเหนือนะครับวันนี้ มาดูคู่นี้ครับ
มา3ครับวันนี้เหลืออีก1ลายครับ จากลำปางแสนเมืองเหนือศิษย์ครูพระชัยครับ อายุน้อยกว่าครับแต่ได้เปรียบรูปร่างลอยๆกว่าครับ
กรรมการว่าบนเวทีครับกรรมการสัญญาไพลอนันต์ครับส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาชนะหนานพิเศษแล้วก็ใจดีรูปบางปลาสร้อยครับ
น้ำหนัก56กิโลกรัมครับตอนนี้แสนเมืองเหนือพยายามเคาะด้วยหมัดเลยครับ โดนทางด้านเพชรสามารถที่เจาะตัดล่าง
สามารถเบียดเข้ามาโอ้โหทิ้งด้วยหมัดขวาแล้ววางแข้งขวาสวยครับแสนเมืองเหนือ ต่อยซ้ายแล้วฮุกขวาอ้าวปักหลักแรกเลยอย่างนี้โบนัสมีสิทธิ์ออกอีกแล้ว
วางแข้งซ้ายเตะเอาทีต่อทีครับ
โอ้
โอ้ยเคาะ นี่ครับล่างสโอ้ยโดนบ้างครับ
ย เอ้าโอ้ยหมัดขวาของเพชรสามารถ
ต่อยเพลินๆครับไม่ได้ครับ พยายามล้วงลำตัวสับบนจับใน แม่ชุดที่ผ่านมาต้องบอกว่าวิดอีกแล้วครับ
แลกกันสนุกจริงๆครับเพชรสามารถโอ้ย เจอศอกของเพชรสามารถเข้าไปโอ้
โอ้โหครับ
ยังมึนอยู่เลยครับโอ้แล้วดูครับ เหนือคิ้วทางด้านซ้ายนะครับ เพชรเมืองเหนืออูดเลยครับทุบศอกขวาเอ้าพยายามจะลุยเพชรสามารถลุยเลยครับ
นี่ครับโอ้ยโดนอีกแล้วพยายามจะปักหลักแรกศอกศอกอับศอกมาศอกกลับครับ โอ้ย มีรอยแผลแล้วครับรอยปูดแล้วทางด้าน แสนเมืองเหนือ วางแข้งขวาอ้าวคืนด้วยหมัด
โอ้ มาโอ้โหใจสู้จริงๆครับคนนี้ดูครับแสนเมืองเหนือ วางแข้งซ้าย อ้าวปักศอกสู้
อายุหรือประสบการณ์เป็นรองครับแต่หัวใจครับนี่ฮะ17 ปีปักหลักแรกกับ21ครับโอ้ ขู่เด็กเลยอุ้ยต่อลำตัวเจาะเตะตัดล่าง แรก โอ้ยโดนเหมือนกันครับ
อ้าวอ้าวอ้าวมาเป็นชุดเลยครับโอ้แสนเมืองเหนือ จิตใจดูครับใจของเด็กคนนี้
โอ้
โอ้
มาสวนตูมเดียวครับ
ศอกขวาครับ
หงายท้องเลยครับโอ้โห อีกแล้วครับนี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของ the Champion มวยไทยตัดเชือกครับ
ยกหนึ่งเลยนะครับยกหนึ่งเลยครับ
โดยทีมงานการประกบคู่มวยจาก Max Muay Thai ครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
โอ้ สนุกจริงๆครับดูครับโอ้ยนี่ครับ โดนหมัดขวาก่อนแล้วเบียดเข้ามามีสวน
ดูไฮไลท์ครับ
โอ้ย
แล้วโอ้ย
ขวานะครับ
แต่แกไม่มีถอยเหลือเหมือนกันครับ
ดูครับ
โอ้โหแต่จังหวะนี้ฮะโอ้โหแต่
โอ้ ย โดนศอกบนศีรษะเลยนะครับดูครับมึนเลย
ร้องซีดเลยครับ โอ้โห
นี่ครับแต่ไม่แตกดูครับเหนียวจริงๆโอ้ยขึ้นมานี่สู้ครับ
นี่ครับ แต่ก็พยายามคืนนะโดนเหมือนกันครับนี่ฮะอัปเปอร์คัตงัดไป โอ้โห
โอ้ ย แกสู้จริงๆครับ
แต่ขอสวนทีเดียวเท่านั้นแหละครับ
โอ้ยหลับกลางอากาศเลยครับ
โอ้โห
ศอกขวาดูครับ
รับแล้วรอโต้จะแบบนี้ครับสำหรับเพชรสามารถกกลั่นบุตรครับ
โอ้ โห
เด็กผู้การครับ
ก็ทำ
ชมครับนี่คือยอดมวยมันประจำสัปดาห์นะครับน็อกด้วยศอกยกที่1ครับ1นาที50วินาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ก่อนที่ผมจะประกาศรายชื่อนะครับท่านผู้ชมครับไปลุ้นกันนะครับรางวัลโบนัสของเราแตกหรือเปล่าครับ ได้โบนัส 5,000 บาททั้งคู่ครับปรบมือด้วยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและผู้ชนะน็อกในยกที่1นะครับได้แก่นักชกจากมุมแดงเพชรสามารถกกลั่นบุตรนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีครับเราพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมามันกันต่อครับในช่วงยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับ